จันทรานำพาสู่ต่างโลก ฉบับเว็บโนเวล ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบทที่หลายๆคนอยากจะข้ามไป แต่ต้องขอบอกเลยครับว่า ถ้าไม่รู้เรื่องราวของเหล่าผู้กล้า คุณจะพลาดบริบทสำคัญไปเยอะมาก บทนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะเราจะได้เห็นธาตุแท้ของผู้กล้าทั้งสองคนอย่างชัดเจน รวมถึงกลยุทธ์ของฝ่ายปีศาจและเจ้าหญิงลินลี่ ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง สปอยบทนี้อาจจะยาวนิดหน่อย เพราะข้อมูลแน่นมากๆ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการปะทะทางความคิดระหว่างโทโมกิและฮิบิกิ เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่สนามรบอิวาฮาชิโทโมกิ วีรบุรุษจากจักรวรรดิกริโตเนีย กำลังวางแผนจะบุกเข้าโจมตีในทันที โดยใช้จังหวะที่กองหลังของฝ่ายปีศาจกำลังถอยทัพไป แต่ทว่าโอโตนาชิฮิบิกิ ผู้กล้าจากอาณาจักรลิเมียพยายามที่จะห้ามเขาเอาไว้ ด้วยความคิดของโทโมกินั้นเขาเชื่อว่าผู้กล้าคือสัญลักษณ์ที่ต้องบุกนำเพื่อเปิดทางให้คนอื่นรอด และทุกคนในสนามรบต้องเตรียมพร้อมที่จะตาย เขาดูถูกฮิบิกิว่าใจเสาะเกินไป และย้ำว่าการบุกแบบนี้จะช่วยชีวิตคนได้มากกว่า ส่วนฮิบิกินั้นไม่เห็นด้วย แต่โทโมกิก็ไม่สนใจในเรื่องนั้น เขานั่งมังกรและทะยานไปข้างหน้าโดยไม่สนสี่สนแปดใดๆและในมุมมองของฮิบิกินั้น เธอเชื่อว่าการบุกโดยไม่คำนึงถึงกองหลังที่กำลังถอยทัพนั้น มันจะสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับฝ่ายตนเอง เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผน โดยสั่งให้ทหารที่กำลังถอยทัพหยุด และจัดระเบียบใหม่ โดยบอกว่าเธอและผู้กล้าของกริโตเนีย ซึ่งในความเป็นจริง คือเธอเพียงคนเดียวจะเปิดทางให้หนีเองแม้จะดูเป็นความคิดที่สิ้นหวัง แต่เธอก็เลือกที่จะเชื่อมั่นในเส้นทางนี้ มากกว่าการปล่อยให้ทหารต้องตายโดยเปล่าประโยชน์ โทโมกิและพรรคพวก ซึ่งได้แก่จิเนเบียและยูกินัสึ พร้อมกับน้องสาวของเขาโมละ ใช้พลังทำลายล้างมหาศาลบุกเข้าโจมตีแนวหน้าของกองทัพปีศาจ พวกเขาเผาผลาญศัตรูอย่างไม่ยั้งมือ จนในที่สุดก็มาอยู่ต่อหน้าไอโอ นายพลปีศาจสี่แขนผู้มีร่างกายใหญ่โต โทโมกิโจมตีไอโอด้วยพลังแสงแต่ไอโอสามารถป้องกันเอาไว้ได้แม้แขนจะถูกเผาไหม้ก็ตามโทโมกิรู้ว่าสู้ไม่ได้จึงหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงและเปลี่ยนทิศทางไปโจมตีกองทัพปีศาจที่อยู่ด้านข้างแทนฮิบิกิที่วิ่งตามเส้นทางที่โทโมกิสร้างเอาไว้เธอก็เข้ามาถึงสนามรบในที่สุดเธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับไอโอพร้อมกับโทโมกิซึ่งดูเหมือนว่าไอโอจะสนใจเธอมากกว่าผู้กล้าโทโมกิซะอีกไอโอได้เผยว่าแขนที่ไหม้ของเขานั้นสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้โชว์แหวนที่สวมอยู่บนนิ้วแหวนวงนี้เป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่ถูกมอบให้โดยหญิงสาวจิ้งจอกซึ่งเป็นนักวางแผนของเผ่าปีศาจไอโอได้ใช้แหวนวงนี้ทำให้มันสลายไปและเกิดเป็นผลกระทบทำให้ผู้กล้าฮิบิกิและพรรคพวกของเธอรู้สึกว่าพลังอวยพรของเทพธิดาที่ได้รับมานั้นกำลังเลือนหายไปในที่สุดบูฟที่เป็นคู่หูของฮิบิกิเองก็หายไปในทันทีด้วยเช่นเดียวกันไอโอได้เปิดเผยว่าแหวนวงนี้มีไว้เพื่อลบล้างพลังอวยพรของเทพธิดาชั่วคราวเขาเยาะเย้ยฮิบิกิที่คิดว่าเผ่าปีศาจจะไม่เตรียมรับมือกับพลังของพวกผู้กล้าเลยในขณะเดียวกันโทโมกิที่กำลังบินอยู่บนหลังมังกรเธอก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติพลังเวทของพวกเขาหายไปอาวุธและชุดเกราะที่ได้รับจากเทพธิดาเองก็ไม่ตอบสนองและที่สำคัญที่สุดคือเขารู้สึกว่าความเป็นอมตะของเขาได้หายไปโทโมกิไม่เคยเผชิญหน้ากับความตายมาก่อนเมื่อรู้ว่าตัวเองอาจจะตายได้จริงๆเขาจึงตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างสุดขีดโทโมกิสั่งให้พรรคพวกถอยทัพในทันทีที่รู้ว่าตนไม่เป็นอมตะโดยอ้างว่าจะไปปกป้องเจ้าหญิงลินลี่และไม่สนใจเพื่อนร่วมกองทัพที่ตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายเลยเมื่อโทโมกิกลับมาถึงค่ายเจ้าหญิงลินลี่ก็เข้ามากอดเขาและพูดปลอบโยนในทันทีแต่ทว่าในใจของเธอนั้นเธอคิดว่าโทโมกิเป็นเพียงแค่ขยะที่น่าสมเพชเธอเห็นว่าสถานการณ์นี้เป็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากฮิบิกิและกองทัพลิเมียเพื่อเป็นโล่ป้องกันให้กับกองทัพของเธอถอยทัพอย่างปลอดภัยลิลลี่สร้างเรื่องขึ้นมาเธอให้ข้อมูลเท็จกับทหารฝ่ายอาณาจักรลิเมียว่าผู้กล้าฮิบิกิได้ตัดสินใจที่จะยอมสละชีพเพื่อเป็นกองหลังให้กับกองทัพของจักรวรรดิกริโตเนียทำการถอยทัพเป็นอันสำเร็จซึ่งในความเป็นจริงแล้วโทโมกิเป็นคนหนีกลับมาเป็นคนแรกและฮิบิกิกำลังเผชิญหน้ากับนายพลปีศาจเพียงลำพัง ด้วยข้อมูลที่ถูกบิดเบือนจากเจ้าหญิงลินลี่เหล่านายทหารของอาณาจักรลิเมียจึงหลั่งน้ำตาซาบซึ้งในความเสียสละของผู้กล้าฮิบิกิและตัดสินใจทำหน้าที่เป็นกองหลังเพื่อถ่วงเวลาให้กับกองทัพของจักรวรรดิกริโตเนียได้ถอยทัพนอกจากนี้ยังมีหน่วยทหารอาสาหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่ขออนุญาตไปช่วยฮิบิกิโดยที่ลินลี่ก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรเพราะการเสียสละของพวกเขาจะยิ่งทำให้แผนการของเธอน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นท้ายที่สุดแล้วแผนการของฮิบิกิที่ต้องการช่วยกองทัพให้ถอยทัพอย่างเป็นระบบก็ล้มเหลวโดยสมบูรณ์เพราะเธอถูกใช้เป็นหมากในเกมการเมืองของเจ้าหญิงลินลี่เมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนการถอยทัพของกองทัพร่วมก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยมีกองทัพลิเมียเป็นโล่ป้องกันให้กับกองทัพกริโตเนียอย่างที่ลินลี่ได้วางแผนเอาไว้ทุกประการและเรื่องราวของฮิบิกิกับพรรคพวกก็ยังคงอยู่ในความมืดมนต่อไป บทที่เจ็ดสิบสองนักรบปะทะนักรบ เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าหลังจากที่กลุ่มของฮิบิกิต่อสู้กับไอโอมาตลอดทั้งคืนไอโอได้เอ่ยชมพวกฮิบิกิที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาได้นานขนาดนั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นนักรบที่เก่งกาจอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่พึ่งพาพลังของเทพธิดาเพียงอย่างเดียวการต่อสู้ในครั้งนี้เผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไอโอเขาไม่ใช่แค่ยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาลแต่เป็นนักสู้ที่เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงไอโอสามารถหลบการโจมตีที่มองไม่เห็นของวูดดี้ได้โดยการอ่านทิศทางการไหลเวียนของพลังเวทมนต์และการมองตาของวูดดี้เองการโจมตีของนาวันที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความคมกล้าก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับ ไอ โอ ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะ ไอ โอ สามารถใช้กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและเทคนิคในการเบี่ยงเบนคมดาบได้ฮิบิกิรวบรวมพละกำลังทั้งหมดบุกเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วในที่สุดเธอก็สามารถฟันเข้าไปที่แขนของ ไอ โอ ได้สำเร็จแต่ ไอ โอ กลับใช้กล้ามเนื้อหนีบดาบของฮิบิกิเอาไว้ทำให้เธอขยับไม่ได้ในจังหวะที่ฮิบิกิเสียหลักไอโอก็ปล่อยหมัดสวนเข้าไปที่ท้องของเธออย่างจังนี่เป็นการโจมตีครั้งแรกที่ฮิบิกิได้รับอย่างเต็มๆตั้งแต่มาต่างโลกโดยไม่มีพลังป้องกันของเทพธิดาช่วยเหลือความเจ็บปวดนั้นมหาศาลจนทำให้เธอกระเด็นไปไกลแต่ด้วยสัญชาตญาณเธอก็สามารถปล่อยมือจากดาบและสร้างบาเรียป้องกันได้ทันเวลาทำให้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดหลังจากที่จิยะเข้าไปรักษาอาการของฮิบิกิไอโอก็เริ่มเปิดฉากสงครามจิตวิทยาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของผู้กล้าฮิบิกิไอโอเปิดเผยว่าเขามีกำลังเสริมที่แข็งแกร่งที่แม้แต่ตัวเขาเองก็อาจจะสู้ไม่ได้ กำลังเสริมหน่วยนี้ได้แยกตัวออกไปเพื่อบุกโจมตีเมืองหลวงของอาณาจักรลิเมียแล้วข่าวนี้ทำให้เบรนดาและวูดดี้ที่ครอบครัวของพวกเขาอยู่ที่นั่นถึงกับหน้าถอดสีไอโอเล่าว่าในอดีตเขาและเพื่อนสนิทเคยพยายามต่อสู้กับแมงมุมทมิฬแห่งหายนะเช่นกันแต่ผลลัพธ์คือเพื่อนของเขาต้องตายนี่เป็นการทำลายความภาคภูมิใจเพียงหนึ่งเดียวของกลุ่มฮิบิกิที่ขับไล่แมงมุมตนนั้นได้สำเร็จและตอกย้ำว่าประสบการณ์ของพวกเขานั้นยังอ่อนหัดมากฮิบิกิเริ่มตระหนักว่าความพ่ายแพ้ของเธอไม่ได้หมายถึงแค่ชีวิตของเธอเพียงแค่คนเดียวแต่มันหมายถึงความหวังของผู้คนทั้งอาณาจักรด้วยในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังอยู่นั้นทันใดนั้นเองก็เกิดแสงสีทองขนาดมหึมาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจากทิศทางของเมืองหลวงลิเมียแสงนั่นเจาะทะลุผ่านหมู่เมฆและส่องสว่างไสวไปทั่วปรากฏการณ์นี้ทำให้แม้แต่ ไอ โอ เองก็ยังตกใจและมันได้จุดประกายความหวังเล็กๆให้กับกลุ่มของฮิบิกิอีกครั้งและในความมืดมิดนั้นแผนการสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นนาวาวได้ส่งกระแสจิตไปหาวูดดี้เธอเปิดเผยว่าเธอมีไพ่ตายสองใบสุดท้ายนั่นก็คือโลซิงเศษเสี้ยวแห่งกุหลาบไอเทมนี้จะช่วยเพิ่มพละกำลังอย่างมหาศาลแบบใช้แล้วทิ้งและ Deadly World บันทึกมรณะไอเทมต้องสาปที่สามารถสังหารศัตรูได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนาวันเธอขอให้วูดดี้ช่วยเตรียมการใช้ไอเทมทั้งสองชิ้นนี้ให้แก่ตนเองซึ่งหมายความว่าเธอตัดสินใจที่จะสละชีวิตของตัวเองและเปิดทางหนีให้กับผู้กล้าฮิบิกิพร้อมกับพรรคพวกได้หนีไปแม้ว่าวูดดี้จะคัดค้านในตอนแรกแต่เมื่อนาวันอ้างถึงครอบครัวของเขาที่รออยู่ที่เมืองหลวงวูดดี้ก็ยอมตกลงด้วยความเจ็บปวดใจนาวันเดินกลับมาหาวูดดี้และจิยาที่อยู่ในแนวหลังเธอยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับทั้งสองคนซึ่งนั่นเป็นรอยยิ้มที่หาได้ยากจากเธอผู้ที่มีความเคร่งขรึมการใช้โหลดสิงนั้นวูดดี้ต้องเริ่มไล่เวทมนต์ใส่ไอเทมในมือของนาวาวมันค่อยๆละลายและซึมเข้าไปในร่างกายของเธอพร้อมกันนั้นจิยะก็ได้ไล่เวทเสริมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับนาวันโดยที่ไม่รู้ถึงแผนการที่แท้จริงเลยมีเพียงแค่วูดดี้เท่านั้นที่รู้พลังมหาศาลที่รุนแรงไหลเข้าสู่ร่างของนาวันที่ต้นคอของเธอปรากฏลวดลายดอกกุหลาบสีชาติขึ้นมาซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของการใช้โหลดสิงการบุกครั้งสุดท้ายนาวันกล่าวขอบคุณวูดดี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างกายของเธอจะเปล่งแสงจางๆและพุ่งเข้าไปในสนามรบเพื่อเผชิญหน้ากับ ไอ โอ อีกครั้ง ตอนที่ เจ็ดสิบสาม การตัดสินใจที่สเตลล่า ตอนนี้จะเปิดฉากมาที่เจ๊นาวันของเราที่เคยโดนตบล่วงไปแล้วรอบหนึ่งเธอกลับมาอีกครั้งและคราวนี้ไม่ธรรมดาร่างกายของเธอเปล่งแสงออร่าสีขาวกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้วความเร็วของเธอพุ่งปรี๊ดจนไอแม่ทัพยักษ์ไอโอตามไม่ทันและที่สำคัญคือดาบของเธอที่เคยฟันไอโอไม่เข้าตอนนี้สามารถฟันเข้าแล้วฮิบิกิเห็นเพื่อนเทพขึ้นเธอก็ตาลุกวาวเลยทีเดียวเธอหันไปถามว่านาวันไปทำ buff อะไรมาเนี่ยเอา buff มาให้ฉันด้วยดิแต่นาวันบอกว่าไม่ได้หรอกนี่มันของ rare เธอตอบฮิบิกิไปเพียงแค่นั้นแต่เพื่อนหมีจะอธิบายแบบนี้นะครับอัศวินเบรนดาที่มองอยู่ไกลๆนั้นถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยล่ะครับเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่นาวันใช้นั้นคืออะไรนั่นมันคือไอเทมต้องสาปโลดซิงพูดง่ายๆคือเอาพลังชีวิตของตัวเองมาแลกกับความเก่งกาจขึ้นเพียงแค่ชั่วพริบตายิ่งใช้ก็จะยิ่งตายเร็วมากขึ้นเป็นการเดิมพันทุกอย่างที่มีโคตรจะ dark เจนาวันในโหมดเปิด ulti ไล่ฟัน ไอ โอ เป็นหมูเลยครับตอนนี้ ไอ โอ จากที่เป็นต่อได้กลายเป็นกระสอบทรายให้กับเจนาวันเพื่อระบายอารมณ์แต่เรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับในจังหวะที่นาวันถอยออกมา ไอ โอ ที่ดูเหมือนจะจนมุมมันก็เตะเจนาวันเข้าไปหนึ่งทีครับลูกเตะที่ไม่เคยใช้มาก่อนทำให้นาวันถึงกับหลบไม่ทันและตอนนี้ทีมเวิร์กก็ได้บังเกิดขึ้นเบนด้าพุ่งเข้าเอาตัวไปขวางวิถีลูกเตะฮิบิกิที่สบโอกาสก็พุ่งเข้าไปฟันแขนของ ไอ โอ ที่กำลังป้องกันคอเอาไว้เปิดช่องว่างขนาดใหญ่และแน่นอนว่าเจนาวันไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปเธอพุ่งเข้าไปเสียบดาบที่คอหอยของ ไอ โอ เต็มๆใครเห็นก็ว่าตายแต่ไม่ใช่ครับดาบที่เสียบคออยู่นั้นหักดังเปาะเลยแล้วร่างกายของ ไอ โอ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬพลังของมันพุ่งพรวดขึ้นชิบหายแล้วครับทุกคนนี่มันเพิ่งจะเอาจริงเองร่างสองของ ไอ โอ มาแล้วความสิ้นหวังได้เข้าครอบงำทุกคนในที่แห่งนั้นในจังหวะนั้นเองเจนาวันก็ตะโกนสุดเสียงว่าวูดดี้นั่นคือแผนสำรองที่เจนาวันได้วางเอาไว้ครับวูดดี้ไล่เวทเคลื่อนย้ายความเร็วสูงในทันทีเขาว้าพิบิกิเบรนด้าให้หนีออกจากสนามรบทิ้งนาวันไว้ให้เผชิญกับ ไอ โอ ล่างสุดยอดแค่เพียงคนเดียวฮิบิกิถึงกับกรีดร้องถามว่าวูดดี้นายทำอะไรของนายนาวันยังไม่มาเลยนะแต่ไม่ทันแล้วครับเพราะนี่คือการเสียสละของเจนาวันนาวันที่รู้ว่า เวลาของตนเองเหลือน้อยเต็มทีได้ยืนประจันหน้ากับเจ้าแม่ทัพไอโอด้วยดาบหักๆของเธอเธอได้พูดประโยคสุดเท่ว่าชีวิตฉันยังไงก็ต้องตายในสนามรบแต่การได้เลือกที่ตายของตนเองและได้อยู่ในความทรงจำของเพื่อนรักสำหรับอสูรดาบอย่างฉันนี่คือเวทีที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับโอ้โห โคตรจะเท่แล้วเจ๊แกก็พุ่งเข้าไปใส่หมัดของไอโอแบบไม่หลบการเอาตัวเข้าแลกหมัดทะลุล่างแต่ก่อนตายเจ๊แกก็กระซิบชื่อไม้ตายสุดท้ายออกมาจงมายมทูตแห่งความตายทันใดนั้นเปลวไฟสีน้ำเงินก็ระเบิดออกมาจากตัวของเจนาวันกลืนกินทุกอย่างทั้งตัวของเจนาวันเองและไอ้นายพลไอโอนั่นเป็นการระเบิดพลีชีพที่รุนแรงอย่างมากแต่เรื่องมันพีคกว่านั้นครับเพราะหลังระเบิดไอโอมันยังไม่ตายเหลือแต่ซากไม่เกรียมแล้วก็มีตัวละครหญิงปริศนาโผล่มาเตะเตะเตะแล้วก็บอกให้ไอไอโอคืนร่างเดิมไอโอก็ฝืนตัวกลับมาเฉยเลยโกงเกินแถมหญิงปริศนานั้นยังบอกข่าวร้ายอีกว่าแผนตีเมืองหลวงของอีกหน่วยนั้นล้มเหลวอ้าวอะไรกันวะเนี่ยเรื่องราวมันยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่แล้วตอนนี้ก็จบลงแล้วครับ บทที่เจ็ดสิบสี่หลังจากปล่อยให้ผู้กล้าออกไปบู๊มาหลายตอนในที่สุดก็มาถึงตอนของพระเอกของเราคุซุโนะฮะมาโคโตะบอกเลยครับว่าตอนนี้ไม่ธรรมดาเพราะเปิดตอนมาก็เจอดีเลยครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเปิดเรื่องมาที่พระเอกของเราเขากำลังจะวาร์ปไปที่เมืองต่อไปตามปกติครับแต่ว่าระหว่างที่กำลังวาร์ปเนี่ยก็ดันได้ยินเสียงของยายเทพธิดาเวนตะไลแววมาว่าเจอตัวแล้วพอรู้ตัวอีกทีปรากฏว่าไม่ได้ไปโผล่ที่เมืองครับแต่มาโคโตะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ข้างหน้านั้นเป็นแม่น้ำข้างหลังนั้นเป็นป่าแล้วที่พีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับทุกคนพอหันไปดูดีๆฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกลับมีกองทัพของปีศาจเป็นพันๆส่วนในป่าข้างหลังก็มีกองทัพมนุษย์กำลังถอยทัพชัดเลยครับพระเอกของเราโดนวาร์ปมาโผล่กลางสนามรบแบบงงๆเออแดกไปเลยสิครับตอนนี้มาโคโตะพยายามจะติดต่อหาผู้ติดตามทั้งสามคนทั้งโทโมเอะมิโอะและชิกิแต่ทว่าติดต่อเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เลยครับเหมือนสัญญาณนั้นโดนตัดนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่พระเอกของเราได้โซโล่เดี่ยวแบบนี้แล้วทันใดนั้นเองก็มีจิตสังหารรุนแรงพุ่งเข้ามาจิตสังหารนั้นมาจากเด็กผู้ชายผมสีส้มที่ลอยข้ามแม่น้ำมาหน้าตาเหมือนเด็กประถมแต่จิตสังหารเนี่ยระดับบอสใหญ่ชัดๆมาโคโตะกำลังจ้องเด็กนั่นอยู่เพลินๆทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นข้างๆน่าผิดหวังมาโคโตะยังไม่ทันได้หันไปมองเลยครับเขาก็โดนดาบยักษ์ฟาดเข้าเต็มๆกระเด็นไปเป็นลูกขนุนกิ้งหลุนๆไปกับพื้นเลยเป็นครั้งแรกเลยครับที่พระเอกของเราโดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว และเขาก็รู้สึกเจ็บจริงๆพอตั้งสติได้แล้วยกมือซ้ายขึ้นมาดูแม่จะโวยสภาพคือเละครับเละเลยนิ้วกลางกับนิ้วชี้ของมาโคโตะหายไปทั้งยวงนิ้วนางนั้นหายไปครึ่งหนึ่งเลือดเนี่ยอาบมือเลยล่ะครับคือว่าพอเห็นแบบนั้นมาโคโตะก็ถึงกับช็อกตาตั้งคนที่โจมตีคือเจ๊ผมฟ้าสุดเอ็กชื่อโซเฟียที่มาพร้อมกับดาบยักษ์มิตสึรุกิส่วนเด็กผมส้มที่ลอยได้นั้นทำหน้าที่เป็นตัวล่อนี่คือคอมโบสุดอันตรายสองคนนี้ยืนคุยกันแบบชิวๆว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยังไม่ตายวะเนี่ยเออว่าพลังป้องกันมันแปลกๆนะเหมือนกับฟาดเหล็กเลยคือแบบว่าทั้งสองคนดูถูกพระเอกของเราสุดๆเลยครับมาโคโตะที่ตอนนี้ทั้งเจ็บทั้งกลัวทั้งสับสนก็พยายามจะตั้งสติให้ได้ครับในตอนนี้คือมาโคโตะทั้งโกรธใหญ่เทพธิดามากที่โยนตัวเองให้มาเจออะไรแบบนี้และทั้งงงและกลัวกับสถานการณ์รอบตัวมาโคโตะรู้ดีว่าสู้ตรงๆตอนนี้ไม่ไหวแน่นอนเป้าหมายนั้นมีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นคือต้องถอยห่างจากสองตัวอันตรายนี้ให้ได้แล้วเปิดประตูม่านหมอกหนีกลับไปที่อาโซระเขาจะต้องถ่วงเวลาให้ได้หนึ่งนาทีเพื่อเปิดและปิดประตูให้สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่เจ็ดสิบห้าตัวตนของพวกเขา เปิดฉากมามาโคโตะก็รู้ตัวแล้วครับว่าสู้ตรงๆไม่ไหวแน่เขาเลยวางแผนที่จะหนีครับมาโคโตะเปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีแดงเพื่อเพิ่มพลังป้องกันและก็ไล่เวทบริดยิงเป็นปืนกลใส่ทั้งสองคนนั้นเพื่อเปิดทางแล้ววิ่งหนีสุดชีวิตเข้าไปในป่าแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยครับไอเด็กเปรตผมส้มนั่นมันเสกกำแพงดาบมาขวางแถมยังมีคมดาบโผล่ขึ้นมาจากพื้นอีกวิ่งโคตรจะลำบากเลยแล้วไอ้กระสุนเวทที่ยิงไปล่ะไอ้เด็กเปรตนั่นก็แค่กางบาเรียเบาๆเพื่อป้องกันครับมันปัดกระสุนทิ้งทั้งหมดแบบชิวๆชิวเกินส่วนเจโซเฟียก็โหดยิ่งกว่าเธอใช้ดาบยักษ์ฟันกระสุนเวททิ้งเธอฟันฟันและก็ฟันแล้วก็ใช้ดาบที่ลอยๆอยู่นั้นเป็นแท่นเหยียบกระโดดตึงตังตึงตังไล่ตามมาโคโตะมาโคตรจะโกงแป๊บเดียวเธอก็มาดักรอหน้าพระเอกของเราได้เป็นอันสำเร็จ โซเฟียฟาดดาบยักษ์ใส่มาโคโตะอีกรอบมาโคโตะก็กาง barrier รับแต่ barrier ของมาโคโตะก็แตกทันทีเขาเลยต้องใช้แขนรับดาบตรงๆแต่เชื่อไหมครับว่าเสื้อที่พระเอกของเราใส่นั้นมันแข็งยิ่งกว่าโล่ซะอีกมันสามารถบล็อกดาบได้เฉยเลยโซเฟียกับไอ้เด็กเปรตนั่นก็ถึงกับอึ้งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดเกราะอะไรของมันวะนั่น พอเห็นว่ามาโคโตะมันถึกผิดมนุษย์มนาสองคนนั้นเลยใช้ไพ่ไม้ตายครับโซเฟียไล่คาถาแปลกๆแล้วแหวนที่สวมนิ้วของเธอก็สลายกลายเป็นผงเกิดเป็นคลื่นพลังงานแผ่ออกไปพวกมันบอกว่านี่คือไอเทมต้านพลังของเทพธิดาและพอใช้ปุ๊บพรหรือการช่วยเหลือใดๆของเทพธิดาในบริเวณนั้นก็จะหายไปหมดพวกมันคิดว่าที่พระเอกของเราถึกได้ขนาดนี้มันเป็นเพราะพรของเทพธิดานั่นเองครับแต่หารู้ไหมว่าไม่ใช่เลยทั้งหมดแล้วบทสนทนาของพวกเขาก็พาเรามาจนถึงจุดพีคของตอนนี้ครับมีการเปิดเผยตัวตนของมาโคโตะมาโคโตะพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูไม่ได้เป็นฝั่งเทพธิดานะเว้ยพวกนั้นก็งงสิครับแต่ก็ยอมแนะนำตัวก่อนแล้วสิ่งที่ได้ยินก็ทำเอาพระเอกของเราต้องช็อกตาตั้งเจ๊ผมฟ้าสุดโหดหรือโซเฟียนั้นเธอชื่อโซเฟียบรูกาเป็นผู้สังหารมังกรนักผจญภัยที่เลเวลสูงที่สุดในโลกนี้ซึ่งมีเลเวล เก้าร้อยยี่สิบ ส่วนไอเด็กเปรตผมส้มนั่นคือแลนเซอร์หรืออีกชื่อก็คือมิสซุกิมังกรระดับสูงที่โซเฟียเคยฆ่าไปแล้วนั่นเองครับสรุปคือมันยังไม่ตายแถมยังเป็นคู่หูกันอีกด้วยชิบหายแล้วพระเอกของเราดันเจอตัวท็อปของโลกถึงสองคนพร้อมกันมาโคโตะรู้ดีว่าเจอต่อเข้าให้แล้วครับเขาก็เลยหัวเราะแห้งๆออกไปในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยแล้วว่าแล้วมาโคโตะก็ถอดแหวนทั้งหมดที่ใส่อยู่ทิ้งครับทั้งที่มือซ้ายและมือขวาทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าแหวนพวกนี้มันช่วยควบคุมพลังเวทที่มหาศาลของมาโคโตะเอาไว้การถอดแหวนออกมันก็หมายความว่าตอนนี้มาโคโตะได้ปลด limit ของตัวเองออกแล้วไงแต่ตอนนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ เจ็ดสิบหก สิ่งที่ยังไม่เก่าพอที่จะเรียกว่าความทรงจำ เปิดฉากมา มาโคโตะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเขาตะโกนลั่นแล้วปล่อยพลังเวทดิบๆออกไปเป็นคลื่นกระแทกตูมเดียวเลยโซเฟียกับแลนเซอร์ที่ไม่ทันตั้งตัวก็โดนซัดกระเด็นเป็นว่าวเลยล่ะครับคิดว่าตูอ่อนแองั้นเหรอฝันไปเถอะพระเอกของเราคิดในใจแบบโคตรจะเท่เช่นนั้นหลังจากนั้นมาโคโตะก็เข้าสู่โหมดเอาจริงเลยครับมาโคโตะเปลี่ยนแผนเขาคิดว่าสู้ใกล้ๆไม่ไหวหรอกงั้นก็เป็น sniper ระยะไกลซะเลยว่าแล้วเขาก็ยิงบริดเวอร์ชั่นอัปเกรดที่แรงกว่าเดิมแรงมากๆแบบแรงเลย แถมยังเป็น homing missile อีกติดตามเป้าหมายจนกว่าจะโดนโซเฟียพยายามที่จะฟันมันแต่ก็โดนแรงระเบิดเข้าไปเต็มๆถึงกับกรี๊ดลั่นเลยล่ะครับส่วนแลนเซอร์ก็โดนยิงแบบตรงๆสองคนนั้นถึงกับช็อกไปเลยพวกเขาพูดว่าเชี่ยอยู่ๆก็เก่งขึ้นอะไรกันวะเนี่ยหรือว่าการถอดแหวนมันเป็นลบคำสาปของเทพธิดากันสองคนนั้นมันคิดไปโน่นแหละครับแลนเซอร์เลยกางโล่น้ำมารับมือกับบริดธาตุไฟของมาโคโตะแต่ที่ไหนได้ครับบิดของมาโคโตะมันทรงพลังยิ่งกว่ามันค่อยๆแทรกซึมผ่านโล่น้ำเข้าไปกำลังจะได้เปรียบอยู่แล้วเชียวแต่แล้วเจโซเฟียก็ใช้ท่าไม้ตายครับเจโซเฟียวาร์ปมาโผล่เหนือหัวของมาโคโตะเลยโคตรจะขี้โกงดูเหมือนว่าเจโซเฟียจะสามารถสลับตำแหน่งกับดาบที่แลนเซอร์สร้างไว้ลอยที่กลางอากาศได้โซเฟียฟาดดาบสุดแรงเกิดมาที่มาโคโตะจนมาโคโตะจนตรอกสุดท้ายเขาก็ยกมีดสั้นอุจิเนะขึ้นมารับดาบของโซเฟียตามสัญชาตญาณเสียงเหล็กกระทบกันดังเคร่งแล้วภาพที่เห็นก็คือดาบยักษ์ในตำนานของโซเฟียแตกเป็นเสี่ยงๆเลยครับแตกละเอียดเลยมีดสั้นโนเนมที่อาจารย์ให้มานั้นดันทุบดาบอันดับหนึ่งของโลกแตกซะงั้นโซเฟียช็อกตาตั้งไปอีกทีล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยแต่แทนที่จะสู้ต่อเจ๊แกกลับเข้ามากอดพระเอกของเราเฉยเลยครับกอดแบบแน่นๆแกนี่มันตัวโกงจริงๆเจ๊โซเฟียกล่าวเช่นนั้นแล้วก็พามอะไรไม่รู้มาโคโตะถึงกับเออแดกไปเลยสิครับอะไรกันวะเนี่ยแล้วโซเฟียก็ใช้ท่าเดิมวาร์ปพระเอกของเราขึ้นไปสู่บนฟ้าสูงลิบแล้วก็ปล่อยมือครับปล่อยให้พระเอกของเราดิ่งพระสุธาลงมาแถมยังผนึกเวทมนต์เอาไว้ไม่ให้พระเอกของเราบินหนีได้อีกด้วยโคตรจะแสบแต่ลืมไปหรือเปล่าครับพระเอกของเรานั้นเคยโดนยายเทพธิดาทำแบบนี้มาแล้วรอบนึงอ๋อแถมยังมีอีกเรื่องตอนนี้พระเอกของเรามีเวลาเหลือหนึ่งนาทีให้เปิดประตูหนีไปด้วยตอนนี้พระเอกของเราใจเย็นมากๆซึ่งก่อนที่จะหนีมาโคโตะที่โดนกระทำมาเยอะเขาก็คิดว่าต้องมีของฝากสักหน่อยว่าแล้วมาโคโตะก็รวบรวมพลังเวททั้งหมดอัดเข้าไปในแหวนที่เพิ่งถอดออกมาสร้างขึ้นเป็นระเบิดแหวนไดนาไมต์ทันทีพวกโง่ตูใช้เวทลมไม่เป็นอยู่แล้วเว้ยมาโคโตะตะโกนลั่นฟ้าเช่นนั้นแล้วก็ยิงระเบิดแหวนทิ้งลงไปเป็นของขวัญอำลาให้แก่โซเฟียและไอเด็กเปรตจากนั้นก็เปิดประตูม่านหมอกหนีกลับไปที่อาโซละอย่างเท่ๆก่อนที่ตัวเองจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและสลบไปในอาโซละในที่สุดแล้วตอนที่เจ็ดสิบหกก็จบลงตรงนี้ครับเป็นศึกอันดุเดือดเป็นการต่อสู้ที่พลิกไปพลิกมาจริงๆพระเอกของเราได้โชว์เทพโชว์ความถึกและหนีรอดมาได้แบบเหนือชั้น ส่วนของฝากที่ทิ้งไว้จะสร้างความเสียหายขนาดไหน ก็ต้องรอติดตามในตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบความมันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องแบรเฟนของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย